ผู้ปกครองครับพอดีทางโรงเรียนของเราได้สืบทราบมาว่าเด็กทั้งสามคนเนี่ยได้ทำการทุจริตข้อสอบนะครับ
ไม่จริงค่ะคุณครู ลูกฉันไม่มีทางโกงข้อสอบแน่ๆ อยู่ที่บ้านเป็นคนดีค่ะ ช่วยพ่อแม่ล้างถ้วยล้างจานใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณครู ลูกฉันไม่มีทางโกงข้อสอบแน่นอนค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ทุกคนนั่งลงครับ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูก็มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับ พรุ่งนี้ครูจะมีการสอบเก็บคะแนนนะครับ
เอ็งว่าเรื่องอะไรวะ
ทำไงดีเพื่อน พรุ่งนี้จะสอบแล้ว เรายังไม่พร้อมเลย
ใช่ใช่ใช่ แบบนี้ไม่ดีแน่ ถ้าสอบได้คะแนนดีแม่เราจะซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้
ใช่ใช่ เราก็เหมือนกัน
ไม่ต้องกังวลไปหรอกเดี๋ยวเราช่วยพวกนายเอง พวกนายสังเกตมือเราดีๆนะ ถ้าจับหัวแปลว่าตอบกอไก่ ถ้าจับหูแปลว่าตอบขอไข่ ถ้าจับไหล่แปลว่าตอบคอควาย ถ้าจับเอวแปลว่าตอบงองู พวกนายเข้าใจไหม
โอเคเพื่อน
โอเคเพื่อน
แจ๋วเลย
เอาล่ะนักเรียนทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำข้อสอบได้เลยนะครับ
หวานเจี๊ยบ
ครูจะมาประกาศผลคะแนนที่เราสอบไปนะครับ อ่า นัทธิชาได้สิบเจ็ดนะครับ พิพัชรพงศ์ยี่สิบห้า รัตนัยสิบหก ลิขิตยี่สิบห้า พัชรพลสิบแปด วีรวัฒน์ยี่สิบห้า เอาทุกคนปรบมือให้เพื่อนๆด้วยครับ
เป็นไปไม่ได้เลยที่อันตันกับโอโย่จะได้คะแนนดีขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะทดสอบนะครับ What is this?
It is ruler.
อ่าไม่ถูกที่ถูกต้องก็คือ อ่าเก่งมาก Pen ต่อไปนะครับอ่า What is this?
Pencil.
Pencil อ่ ไม่ถูกนะครับ ที่ถูกต้องก็คือ อ่า ก็คือ book ก็ต้องตอบว่า it is a book.
อ่านหนังสือเยอะๆนะน้อง เฮ้ยเพื่อนเห็นหน้าไอ้เปล่าอย่างเว้ยเลย ไม่คิดว่าตอนสอบภาษาอังกฤษจะได้เยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่อ้ำก็เหมือนกัน หน้าอย่างตลกเลย
ใช่ พรุ่งนี้ได้อื้ออีกแน่นอน
แผนนายเยี่ยมเลย
พรุ่งนี้ฝากวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะ เรียนไม่เข้าใจเลย
ไว้ใจได้เลยเพื่อน เอาชน ว่าแล้วพรุ่งนี้ทำไมได้คะแนนดีแปลกๆ อย่างนี้ต้องฟ้องครู ครูครับขออนุญาตครับ
อ้าวว่าไงเด็กชายอ้ำมีอะไรครับ
มีหลักฐานการทุจริตข้อสอบ
ไหนครูขอดูหน่อยสิ ว่าแล้วทำไมเด็กสามคนนี้ตอบเหมือนกันทุกข้อเลย อ้าวนักเรียน อันนี้เป็นวิชาสุดท้ายแล้วครับ วิชาคณิตศาสตร์ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ นักเรียนครับ วันนี้ครูจะมาประกาศคะแนนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คะแนนเต็ม สามสิบ คะแนน ณัฐนิชา สิบแปด วิพัชรพงศ์ ยี่สิบสอง ณัฐดนัย สิบห้า ลิขิต แปด พัชรพล สิบห้า วีรวัฒน์ เก้า
นี่นายทำไมเราไม่ได้คะแนนเท่านาย
หรือว่านายอิจฉาที่เราจะได้มือถือใหม่
เราไม่ได้แกล้งนะ เราก็บอกตามที่เราตอบแล้ว
พวกเธอไม่ต้องทะเลาะกัน ครูเป็นคนสลับข้อสอบเองแหละ พวกเธอเลยตอบไม่เหมือนกันไง พวกเธอรู้ไหมว่าพวกเธอทำอย่างนี้มันเป็นการทุจริตนะ มันผิดกฎของโรงเรียน ดังนั้นพวกเธอพรุ่งนี้ต้องพาผู้ปกครองมาพบครูนะ
ครับผม
ผู้ปกครองรู้ไหมครับ ว่าความผิดที่นักเรียนกระทำมันร้ายแรงถึงขั้นต้องพักการเรียนเลยนะครับ
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยค่ะคุณครู พวกดิฉันก็ทำงานรับจ้างทุกวัน ไม่อยากให้เด็กอยู่ตามลำพังโดยลำพังเลยค่ะ
ครูจะให้พวกผมทำอะไรเป็นการลงโทษก็ได้ครับ แต่อย่าพักการเรียนพวกผมเลยนะครับ
เอางี้แล้วกัน ในช่วงปิดเทอมนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเธอสามคนเนี่ยมาช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ทำความสะอาดโรงเรียน แล้วสัญญาได้ไหมว่าต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีก
ได้ครับพวกผมสัญญาครับ
คราวหน้าพวกเราจะตั้งใจอ่านหนังสือดีๆ แล้วนายก็มาติวช่วยเราได้นะเพื่อน
ใช่ นายมาติวให้เราด้วยนะเพื่อน
ได้สิเพื่อนไม่มีปัญหาอยู่แล้ว